กระต้าความบ่ได้กินเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยระวังเด้อ คุณพี่น้องเบิ่ง ได้เครื่องตาละ
โอ้นี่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 ต้นนึงที่มัน
สวัสดีค่ะพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้สิไปหาเลาะอีกแล้วเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ อัน <coughs> มื้อนี้ มื้อนี้มีทีมงานค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งหน้าตาทีมงานเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวมื้อนี้สิออกไปเลาะเลาะหา หาเห็ดอัน หาแนวอยู่แนวกินคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง มาเดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ เบิ่งหน้าตาทีมงานของเฮาอ่ะ สวัสดีค่ะ ทีมงานเอาหวัดดี เอฟ ซี นะทีมงาน
สวัสดีค่ะ แฟนคลับค่ะ มาหาเก็บเห็ดเก็บผักค่ะ
ไปไปไปเบิ่งดูเขาสิได้หยังมื้อเนี่ย
เอาดูแนวเอาดูแนว หาล่ะเฮีย
อื้อหือไปซั่นนะไป
บ่แม่นแฟนคลับเลยค่ะ พี่สาวค่ะ
พี่สาว โอเค โอเค ไปไปพาพี่สาวไปเก็บเห็ดมื้อนี่พี่น้องเอ้ยแล้วเบิ่ง
แฟนคลับค่ะแฟนคลับ
ขึ้นเขา ขึ้นเขาเด้อค่ะเด้อเบิ่ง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 พี่น้องเบิ่ง เบิ่งสิรอดหรือบ่รอดเดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันค่ะพี่น้องเอ้ย
ตาย
มาค่ะมาตามมาเลยค่ะ เก็บหยังล่ะค่ะ
ผักกูดค่ะ เห็นไหมคะ
เก็บผักกูดแล้วนั่นพี่น้องเพิ่นพากันเก็บผักกูดอยู่
เห็นบ่คะถอดเอาถอด
เพิ่นได้ผักกูดมื้อนี้
ผักกูด ยังไม่ได้เห็นเห็ดอยู่ค่ะถอดผักกูด
เอาก็จะหันก้นใส่กล้องแล้วแม่ล่ะ
เอามาไทยดัก
<laughs> ไปทั้งพี่ไปทั้งพี่
สร้างว่าแหละติ
ไปไปไปทั้งพี่ไปทั้งพี่ ไปค่ะไปพี่น้อง ผักกูดก็เต็มป่าอยู่ค่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นพากันเล็มผักกูดอยู่ค่ะ โอ้ยมื้อนี้จุลี่สำบายค่ะพี่น้อง บ่ต้องได้เก็บ มีอัน มีทีมงานเก็บค่ะมื้อนี้ ไปค่ะไป
เชี่ยวชาญ
<laughs> ไปค่ะไปเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันว่าสิม่วน
เด้อพี่น้องเอ้ยมาฟังเสียงซองซอกัน
ม่วน <laughs> ม่วนม่วนโมโหแซวกันปานใดเดี๋ยวเราทำมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ
เห็ดค่ะพี่น้อง
แม่นหยังล่ะ
ป้องปลาย
แม่นหยังล่ะพี่เห็นหยังล่ะ
เห็นเห็ดค่ะ
เห็นเห็ดว่าซั่นไปตามเพิ่นไปเฮาอะพี่น้อง
เอามันหล่นลง
เพิ่นพ้อผักกูดค่ะเพิ่นสิเอาผักกูดก่อน เพิ่นสิเอาผักกูดก่อนว่าซั่น โอ้ยเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อมึงไม่ดีดๆดากเด้อ โอ้ย พี่น้องเบิ่งเพิ่นนั่น เพิ่นแล่นใส่อันเห็ดค่ะพี่น้องเห็ดนางเห็ดนางล้ม
ว้ายดอกนี่ไหม
ปาดเอาเก็บให้ เอฟ ซี เบิ่งแนว โอ้ยเพิ่นเห็นเห็ดค่ะพี่น้อง
ขอนยังล่ะนี่
อืมเมลโปเออบ่แม่นออเดอร์ ออเดอร์ทรี พู้นพี่น้อง
น้องเอ้ยกระตามา
โอ้ย
กระตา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 
โอ้ยเพิ่นเห็นเห็ดค่ะพี่น้อง โอ้ยแล้วเบิ่งฟังทั้งพี่ก็มีพี่น้องเอ้ย
น้อยดอกใหญ่ของบ่จงเด้อ
พู้นน่ะ
เอาแตะขามได้
โอ้ my word เก็บเห็ดค่ะ
มาเด้อค่ะเด้อมีเท่าไหร่เอาให้หมด
<laughs> มีเท่าไหร่เอาให้หมดว่าซั่นโอ้ยมื้อนี้จูลี่สำบายค่ะพี่น้องจูลี่บ่ต้องเก็บค่ะมีทีมงานค่ะพี่น้องจูลี่พากอย่างเดียวค่ะพี่น้อง
ค่ะ มอบให้สุข
<laughs> จูลี่ถ้าพากค่ะพี่น้อง
มอบให้สุขฤทัยเป็นผู้ภาค
เอาโชว์เอฟ ซี กันน่ะจ้ะเก็บแล้วก็โชว์ เอฟ ซี นำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาดอกนี้
โอ้ยทีมงานก็ได้เอาดอกใหญ่ๆโชว์ก่อนว่าซั่น
มันใหญ่ไหมแม่
พูดน่ะ
มันแม่เปียก
โอ้ย
คันคู่หนาหน่อยมันทั่วหนาข่อย
ฮะอย่าไปเหยียบมันเด้อ
พูดน่ะพี่น้องอันอันออย oyster mushroom เด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ
เอ้า
เอา
โอ้ยเพิ่นกำลังเก็บค่ะพี่น้องอันน้อยๆก็ปล่อยไว้ให้มันขึ้นเด้อ
บ่เอาเบิดเลย
มันบาน
<laughs> เอาเบิดเลยว่าซั่นพี่พี่น้องเอ้ยเป็นตาหน่ายละทีมงานจูลี่
มันมันดอกตูมมันเป็นยังไงน้องเอาไป
นี่นี่เด้ดอก
น้องตูมได้ ที่ความหมุน
เดี๋ยวสิได้เต็มกับตาล่ะค่ะ
นี่ถุงสำรอง
มีถุงสำรองอะไร
อันนั้นเด้อค่ะพี่น้องจูลี่อันต้นที่จูลี่พ่อที่เก็บบ่เบิดนั่นจูลี่เสียทีมงานไปปีนเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ
สร้างว่า
<laughs> มื้อนี้มื้อนี้ที่พามาพาทีมงานมานี่เสียทีมงานมาปีนค่ะพี่น้อง
ตายเบิ่งแต่ละคนเนี่ยค่ะ
เบิ่งแต่ละนาง
เบิ่งแต่ละนางเนี่ย
น้องน้องคือบ่เอาอันนั้นที่มันบ่ใหญ่อีกเด้นี่
ไว้
มันสิเฒ่าไปนี่
เอาว่ากัน
โอ้ยเพิ่นโซกันพี่น้องเอ้ย <coughs> เพิ่นโซกันพี่น้องเพิ่นโซกันเพิ่นว่าเอาให้หมดพะนะเป็นตาหน่ายนี้พี่น้อง
ว่ามันจะดอกน้อยซะเนาะ
มันบ่ใหญ่อีกเด้น้องมันบานแล้ว
วัดตีจังว่า
โอ้ยโอ้ย
กระต้าขวำบ่ได้กินเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยระวังเด้อผุ่นพี่น้องเบิ่งได้เครื่องตาแล้วค่ะขอนเดียวโอ้ย
พออีกจักสองคนสามคน
พออีกสองขอนสามขอนไปสนะหิฟ้าวไปสนะเก็บหมดแล้วหิฟ้าวไปเฮาอ่ะเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันต่อเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาเพิ่นไปปีนต้นนั่นก่อนค่ะ
เนี่ย
ผุ่นพี่น้องเบิ่งใต้ตาค่ะพี่น้องโอ้ยงามหลายสอนนะพี่น้องเอ้ยนี่ค่ะพี่น้องนี่พี่น้องคอนนี่พี่น้องพูดอ่ะว่าแต่ทีมงานมาปีนว่าสั่นพี่น้อง ทีมงานจมแล้วค่ะพี่น้อง
ขนาดใส่กางเกงยีน
โอ้ยได้ได้ได้
พูดพี่น้องเบิ่ง
ได้ได้ได้
เสียทีมงานมาปีนเพิ่นผัดจมแล้วล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย
ไม่ ตายได้บาทนี่ หาไม้มาต่อยลง โอ้ยโอ้ยโอ้ย อีสานก็ได้ เจ๊เจ๊เดี๋ยวก็เจ๊ถือนี่ไว้ ขี่ข้อกันขึ้นบ่
ต่ำๆมันเปียก
Oh my god
ไอ้น้องอยู่ข้างบนเด้อน้องบ่อยู่ข้างล่างเด้อ
Oh my goodness I want that เจ๊เจ๊ เจ๊เหยียบน้องบ่
เดี๋ยวโซกันก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสิอยู่ข้างล่างผู้ใดสิอยู่ข้างบนเดี๋ยวเราจังค่อยมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ
เจ๊เจ๊เหยียบน้องขึ้นบ่
เดี๋ยวจังมาเบิ่งกันค่ะ เอาปีนค่ะปีน พูดอะพี่น้องเห็นอยู่เนาะเนาะค่ะเนาะพี่น้องพี่น้องพูน
สูงค่ะสูง
โอ้ยมื้อนี้จุลีสำบายค่ะพี่น้องเอ้ย ภาคอย่างเดียวค่ะมื้อนี้
เจ๊ขึ้นไปถึงได้บ่
ได้
ฮะ
แต่ว่าสิปีนใส่
เอาปาดก่อนนะปาดให้ เอฟ ซี เบิ่งกันนะ
ถ้าจะคอยยกลงไปนี่ก็สิว่าข้าคอยอยู่
เอา
แข็งอยู่เด้
เอาผู้ผู้ข้างล่างนี่ก็ยู่ไว้ผู้ข้างบนนี่ก็
แข็ง
โอ้ยม่วนค่ะม่วนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ปีนปีนโลดเจ๊
เอยสิต้อยลงเด้อเดี๋ยว
ฮะ
เอยสิต้อยลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกัน
เดี๋ยวเปล่าเด้อ
ว้ายตายซื่อๆแล้ว ว้าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องรับกัน
เดี๋ยวบ่ต้องรับให้มันตกลงเลย
ว้ายมันบ่เสียมันบ่งาม
ฮะ
มันบ่งาม
บ้า
เอากระตารับกระตารับ
เออโอ้ยอย่าฟ้าว เจ๊ห้วย
ดอกมันสิมุน
เอายังรับเหรอฮะ
มันสีมูนมันบ่สวยเด้ Just a moment
จับสองมือบ่ได้ค่ะแล้ว
บ่เดี๋ยวกันเดี๋ยวน้องเอากระตารับเอา
เออ
สิคืออยู่
สีลงถึงแล้ว
อ้าวคืออยู่
พี่น้อง อันคือ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คือสภาพถ้าเทียบเป็นหาไข่มดแดงนี่คือสิม่วนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เอ้า โอ
อุ้ยนี่แม่นี่แม่
้ย เอาไอ้นั่นตู้ลงมา ว้าย
เอาเด้อน้องหนึ่งสองสาม
โอ้ลงกับตาบ่ค่ะพี่น้องแล้วเบิ่งดู
อย่าให้มีดโลนลงมาเด้อ
เออบ่ดอก
โอ้ยกระตากับบ่ถือ
โอ้ยบ่เห็นหงเด้นี่ขี้เดาเด้นี่
เออตัดโอ้
โอ้ยมุนเบิด <laughs> โอ้ยมุนเบิด
ย โอ้ย my god
เดี๋ยวบ่เห็นเดี๋ยวบ่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหม ตูมันลง
โอ้ย
โอ้ยตาย
เหลือตนทีมงานเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ
ทีมงานตะลิคนฟ้า แต่ความอยากอีก
ข้างอยู่หัวเนาะ
โอ้ยโลนแต่หัว ตายเลย โลนใส่หล งละบาน ฟังทั้งพี่สันติ
ข้างอยู่คอ
ห่างอยู่พ่อ
โอ้ยม่วนหลายพี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดมื้อนี้
หาแนวสู้ลง
ยังว่า เอาเอาเอาไม้มาให้เอื้อสู้ ตัวลงไหม
ใส่ได้ใส่
นะไม่ไม่อันใดก็ได้น้อง
อีกไปมา มา
ทั้งนี้รู้สึกว่าสิโอ้
ไม่มันยาวๆแน่ก็ได้เพราะเอื้ออันนี้บ่ถึงดอก
ทั้งนี้ไคอยู่ค่ะพี่น้องบ่มืด ทั้งปุ่นเป็นสีมืดๆค่ะ
สาม โอ้ยเสียดาย
เสียดายจั่งใดก็ปีนยังว่าบอกให้ปีน ก็จะไปปีนไม้นั่น
มาหักทับคอกันซะ ตายก่อนบ่ได้กินเห็ดซะ
ตายก้อนเห็ด
ผู้นี้ผู้เพิ่นเก็บค่ะพี่น้อง อันผู้นั้นผู้เพิ่นสอยค่ะพี่น้อง <laughs> นี่
ป้าละเอียดปาน
<laughs> อัน
ฮะ
<laughs> ผู้นี้
ละเอียดปานนั่นคุณบ่ฮะ
ผู้นี้เพิ่นสำบายเด้พี่น้อง เพิ่นนั่งเก็บเอาเก็บเอาอยู่ ผู้เพิ่นสอยพู้นน่ะ โอ้ย เพิ่นน่ะตะเลโตน
เป็นโดโดดัด
ตะเลโตนผู้เพิ่นสอยพู้นดอกค่ะพี่น้อง
น้อง
จ้ะ
น้องเอาเด้อน้อง
จ้ะ
อันนี้คือบ่แหลมบ่
เออ
ใจล่ะ
ฮอดได้เอาไม้แหย่เอาค่ะพี่น้อง งึดหลายค่ะพี่น้อง โอ้ย
โอ้คือแม่นแถวะ
เฮ้ยเวิร์กเวิร์กเวิร์ก
สิคืออยู่บ่ล่ะค่ะ สิได้หมดอยู่บ่ล่ะค่ะ
เมิดแท้
ได้หมดแท้ว่าซั่นเพิ่นรับปากค่ะพี่น้อง ถ้ามาเบิ่ง
แต่ว่าคนเก็บบ่รับเด้อ เออเจ๊ต้องย้ายมุมมัน
<laughs> โอ้ย
แทงเมียดอยู่เมียดกับพวกเขายังแทงอยู่เลยเดี๋ยวนี้ตั้งหลังเงือด โอ้ทาแม่คือเป็นตาทา
ท่าแหย่เห็ด
ตาบาดไม่ตีค่ะแข็ง
<laughs>
โอ้หาหมองย่างเนาะ
ตาย
ไม่ไง
มันนี่เนาะ ชั่วมัน
โอ้ยม่วนหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เยอะแยะทั้งเทิง
จูลี่ม่วนกับทีมงานจูลี่ค่ะพี่น้อง
มองถือว่าน้อง
ชั่วลงมา
เอี้ยชั่วถือว่านี่
โอ้ยตาก็บ่เห็นตายซื่อๆ
มันมุนเอเล่
เอออันนี้มุนล่ะ โอ้ยมุน
เอาไม่
ไม่ยาวทั้งใดล่ะ โอ้ยมาหันเรียกว่ามาจาก
<laughs> โอ้ยพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง
เหยียบเด้อ
ม่วนซื่นโฮแซวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เด้อยู่ล็อก
เออตัวทางใต้ได้ลงมา
เอ้ยเอ้ยง่ายมุมก่อน
เดี๋ยวสิไปโลนตุบลง เจ็บองเจ็บแอวบ่คุ้มอีก
เอาฝ่าเดี๋ยวเอ้ยเอาทางนี้ก่อน
นั่น
ซุ่มนี่มันเลียวเห็นเด้มันต่อยง่าย
มาไกลๆเราจั่งได้มุมกว้างค่ะพี่น้อง ได้เห็น
อะไรเด้อ
<laughs> เพิ่นแย่เห็ดค่ะพี่น้องเพิ่นแย่เห็ด <laughs>
มันสูงมันขึ้นก็บ่ได้เนาะมันต่อตีนเนาะ นี่หันผู้ชายข่อยมอง
สิได้หมดอยู่บ่ล่ะค่ะ
มันสิเหลือระดับนี้แล้ว
โอ้ เพิ่นว่าเพิ่นเซียนค่ะพี่น้อง เพิ่นสิเอาบ่ให้เหลือว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
เทียนเนี่ยกะเอา
มาใส่เดียวบ่เห็นเลยบ่
เออ ลงแต่หัวกับของ
เดี๋ยวบ่เห็นเลยบัดกัน มาต่อยทางใต้มันสิเถิกอยู่เด้เนาะ
เออลงมาต่อยทางพี่ทางนอก
เดี๋ยวเอ๊ะหาเอาไม้ยาวๆก็ได้ ไว้อยู่นี่เอ๊ะ
เอาเดี๋ยวว่าเห็นคือฟุกฟุกลงมาเนาะ
ดอกน้อยๆก็จงไว้ให้มันคืน บ่ละ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไหนๆก็มาล่ะ
นั่นไหนก็เจ็บเกี่ยวขึ้นมาแล้ว
ได้ยินบ่ค่ะพี่น้อง ได้ยินทีมงานบ่ค่ะ
ไก่ก็รอเว้ย ร่วมอยู่บัด
ขับรถเกือบชั่วโมงสิ
มาทางพี่ มาทาง
ลงได้บ่ล่ะลงมาโดดลงมาโลด
มาทางพี่ ย่างลงมาทางพี่